นี่คือ Minecraft และนี่คือ mod ไดโนเสาร์ ทุกคนในสิ่งที่แปลกไปไหม ชุดเกราะเหล็ก แล้วก็ Uni Dino ที่กลายร่างเป็นตัวใหญ่ ก็คือ เราช่วงที่ไม่ได้อัดคลิป แล้วได้ทำการลงเหมืองขุดแร่และได้เหล็กมา 40 ก้อน พร้อมกับแปลงผักและน้ำ infinity ที่ ฮะ และน้ำ infinity ที่สมบูรณ์ แล้วมีกระดูกด้วย เอามาแปลง นี่คือฟาร์มผักที่มันจะทำให้เราสามารถ สร้างสิ่งที่เรียกว่าขนมปังได้ และมันคือสิ่งที่ดีงามมาก ขนมปังคืออาหารหลักของซีรีส์นี้แน่นอน ขนมปังครับง่ายมาก ปึ๊บ ทีนี้เราก็ได้อาหารฟรีแล้ว ไม่เชิงฟรีแต่เป็นอาหาร เอาของเก็บยัดใส่กล่อง เอาละภารกิจของครั้งนี้ ไม่ใช่ด้านนอกบ้านแน่นอน ไอยูเนรูนั่งไว้ตรงนั้นนั่นแหละ แต่ภารกิจครั้งนี้จะเป็นภารกิจที่จริงจังมาก คือการสร้างห้องเก็บของที่มันจัดทุกอย่าง ยังลงตัว อย่างแรกตัดไม้ เอาเป็นว่าขอใช้งาน Uni Dino แป๊บหนึ่งยืน มาตัดต้นไม้ให้หน่อย เดินมา ฟุบฟุบ ไม่ตัดให้หน่อย ช่างมันเถอะ แต่เป็นว่าได้เวลาตัด ชุบชุบ การตัดไม้ในเกมนี้เป็นสิ่งที่ท้าทายมาก ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีไดโนเสาร์ตัวไหนวิ่งมากัดไหม จะใช้ไม้โอ๊กหรือไม้อะไรไม่รู้แต่ตัดไปก่อน อยากให้ Uni Dino มันช่วยเดินชนต้นไม้ให้อะเพราะ ไอ้พวกไดโนเสาร์แบบเนี้ยมันเดินชนต้นไม้แล้วต้นไม้หัก ก็คือมัน ทำลายบล็อกได้ หนีละหนีนะหนีหนีหนี ตึงตึงตึง เราหาต้นไม้ตัดแบบ ง่ายๆไม่ได้แล้วเนี่ย อืบอืบ มาตัดบนนี้เลยแล้วกัน โอ้ยร้องทำไมเยอะแยะร้องทำไมรำคาญ โอ้ Holy shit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  อยู่กับ Uni Dino ไม่รู้เหมือนกันว่า Uni Dino มันช่วยตีได้ไหมแต่ว่าตอนนั้นมันไม่ช่วยตี มันทำได้แค่เป็นตัวช่วยบัง แกไม่ใช่ Uni Dino มานี่ ไม่กัดถ้ามาให้ตี ตีไม่โดน ทำไมตีไม่โดน เอ๊ะเดี๋ยว มาเลยสิโอ้ อาหารรส มีข้าวโอ้โหข้าวมีนิดเดียว มานี่สิ วิ่งมา มานี่ ไปฆ่าซะดีๆ เก็บของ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  ใส่ของ ใส่ชุดเกราะ เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยขอไปดูหน่อย เฮ้ยกัดกันสู้สู้สู้ เฮ้ยชิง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  เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเราจะช่วย Uni Dino ตีเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ Uni Dino ไม่โทษโทษเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ช่วย Uni Dino เอ๊ะสู้ Uni Dino ให้เป็นกำลังใจให้ เอ๊ะกัดมันโอ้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 อะ กัดมันกัดมัน เพื่อน Uni Dino ช่วยด้วย ฆ่ามันฆ่ามัน ขอวิ่งไปเก็บของแป๊บตื้อดื้อดื้อตื้อตื้อดื้อตื้อดื้อตื้อตื้อดื้อ โอ้ Uni Dino ชนะ yes โอ้เก่งมาก ซิเดี๋ยวเอาข้าวให้กิน กินแต่เนื้ออะไรเนี่ย แป๊บนึง แล้วก็อีกอย่างเราสร้างห้องสำหรับการเผา เผาของโดยเฉพาะ ตรงนี้ซึ่งมันทำให้เราลืมไปแล้วว่าจริงๆเราต้อง มาที่ห้องนี้แล้วก็นั่นแหละ อิช อยู่ในโดมันกินแต่เนื้อ อยู่ในไดโนมันกินแต่เนื้อ เอาไงดีอะตอนนี้เนื้อจะหมดบ้านอยู่แล้วแต่ไม่เป็นไร เพื่อไดโนเสาร์ที่แข็งแกร่งเรายอมได้ หิวเลือดหิวเลือด ตัวอะไรร้องอะ ไปละ ปุ๊บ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  เอาละ ในตัวเรามีไม้ โอเคงั้นเอาเป็นว่าเราสร้างห้องเก็บของก่อนดีกว่า แปรรูป <coughs> ลงไป แหวว เราสร้างห้องสำหรับเก็บของโดยเฉพาะไว้ ไม่รู้สิ แป๊บนึงขยายห้องนี้แป๊บ <coughs> เอาไว้ตรงนี้แล้วกัน ขุดลงไปเลย อะไรขาวๆอ่ะ น่าสนใจไปล่ามาให้ยูนิเดโนกินดีกว่า อาจจะเป็นไก่ไม่ก็แกะ ซึ่งมันคือแกะ โอเค ตอนนี้สิ่งที่เรารู้ก็คือยูนิเดโนมันกินเนื้อแกะได้ โอ้ หนีสุดชีวิต มันมีครั้งหนึ่งที่ยูนิเดโนมันวาร์ปเข้ามาในบ้านแล้วมันก็ติดอยู่ในนั้น เดี๋ยวมันจะกัดยูนิเดโนไหมไม่กัดไม่กัดใช่ไหม เอ้ย มานี่ เอ้ย ตีด้วยดาบนี่แหละ easy easy bro easy bro โอ้ง่ายๆตายซะเถิด ตาย เมื่อไหร่มันจะตายเนี่ย อยากให้ไดโนเสาร์มัน drop เนื้อ แต่ว่ามันไม่ drop หรอกเสียดาย ไดโนเสาร์ มันเป็นสิ่งที่ แย่พอสมควร เพียงตัวเดียวก็ทำให้ดาบเหล็กเกือบพังได้ ใช่เราเอาเนื้อแกะไปเผาแป๊บหนึ่งแล้วก็จะได้อาหารสำหรับยูนิไดโน เอ้า ไม่ได้กดอัดอีกอ่ะไม่เป็นไรแป๊บนึง อัดกดออก เมื่อกี้ไม่มีอะไร โอเค แต่เอาเป็นว่าเราไม่ได้กดอะไร ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดในโลกใบนี้คืออาหาร ตอนนี้อาหารเรามีน้อยมาก เฮ้ยโตแล้วโตแล้ว อีกแล้ว ต้องพรวนดินใหม่อีกแล้ว แล้วก็ปลูก คือแป้งเป็นอาหารเดียวที่เรากินได้ ส่วน Uni Dino มันกินเป็นแค่เนื้อแกะอะไรประมาณนี้ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวเราเอาเนื้อที่เราเผาเสร็จแบบ เอาเหล็กมา3ก้อนครับเราจะทำ pickaxe ใหม่ pickaxe พอง
You can only sleep at night and during thunderstorms.
นี่คือวิธีการ craft ใหม่ที่เราเพิ่งรู้ คือเรามีสมองที่ดีเกินไป เราไม่รู้ว่ามันต้องทำยังไงถึงเราฉลาดมาก เออใช่ใช่แก้อันนี้ด้วย เราฉลาดเกินไป เราไม่รู้ว่าจริงๆมันสามารถ กดแล้วลากได้เพื่อเป็นการวางของเนื้อเราเผาไว้ช่องไหนนะ ช่องนี้ นี่จะเป็นเนื้อ ต้องให้มันสมมาตรด้วย โอ้โห โอ้โห มาขุดสุดยอดมาก แป๊บนึงเผาหินก้อนนึง ไม่มีเชื้อเพลิง เอาเตาอื่น ตูรึง ตูรึง ได้เวลาตกแต่ง เอา jungle แล้วกัน jungle เป็นพื้น จะว่าไปทำไมเราไม่ใช้ slab อะช่างมันเถอะ ขยายห้องอีกสักนิดแล้วกัน กัดอะไรกันอีก คงไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอก เหมือนกับว่าถ้าเกิดว่า Uni Dino ของเรามันไม่ไปกัดตัวอื่นก่อน ตัวอื่นมันก็จะไม่มากัด อ๋อเป็นเรื่องดีเพราะว่าเราไม่อยากให้ Uni Dino มันตาย เพราะฉันขี้เกียจไปเลี้ยงไดโนเสาร์ตัวใหม่ มันเสียเนื้อเยอะมาก แล้วก็ก่อนหน้านั้นเราเคยเลี้ยงไดโนเสาร์อีกตัวหนึ่งมันชื่อ number two แล้วหลังจากนั้นมันก็ตายไปเพราะว่ามันยังไม่ทันได้โตแล้วก็โดนไดโนเสาร์มากัด เป็นเรื่องที่ กีบดี เราเอาแป๊บนึงนะคิดแป๊บ แกะ เยี่ยม ทำไมอยู่ดีไดโนมันยืนนะเราบอกเราสั่งอ๋อทำไมท่านั่งมันเหมือนยืนเลยอ๋อรู้แล้ว เอ๊ะตายซะเป็นอาหารจงเป็นอาหารให้กับหูแกะดำแถวนี้ทำไมอยู่ดีๆแถวนี้ก็มีแกะเกิดเนี่ย รู้แล้ว ที่จริงมันน่าจะมีสัตว์เกิดเป็นเรื่องปกติ แต่ว่าไดโนเสาร์ตัวอื่นมันมากินกันหมดเลยอะ ตรงนั้นโล่งมาก เหมาะกับการสร้างอะไรก็ตาม แต่ช่างมันเถอะ สังเกตปิ๊บ อันนั้นอะไรไดโนเสาร์อยากให้แถวนี้มันมีตัวไดโนเสาร์ตัวอื่นนอกจากทีเล็กอะ งอมงอมงอม กินไม่อิ่มอีก โอ้โห เนื้อเหลือชิ้นเดียว อีกชิ้นก็ ที่เหลือก็ต้องเอาไปเผาอีก อู้ข้าวโตแล้วเยอะๆกว่าข้าวจะโตได้ มันช่างเป็นสิ่งที่ยากลำบากเกิน อู้ได้มาตั้งเยอะ อันนี้ ขนแกะดำ เดี๋ยวแบ่งมาจากกล่องอื่น ตู้เผาตู้อื่น โอเค ทำกำแพง ตอนแรกเราคิดว่าเราจะใช้หิน deepslate นี่ แล้วหิน deepslate มัน เราต้องวิ่งขึ้นไปขึ้นมา หิน deepslate นี่ไง อันนี้คือหิน tuff อันนี้ก็ tuff brick น่าสนใจฮะ แต่ alright ถ้าจะไม่ผิดตอนที่มันเผามันสวยมากเลย มั้ง ตอนที่มันกลายเป็นอะไรไม่รู้ <gasps> หมู ในที่สุดก็มีสิ่งมีชีวิตนอกจากแกะ แล้วก็ไก่ คือหมู จงมาจงสังเวยชีวีให้กับเจ้า Uni Dino ซะเถิด เจ้าหมูน้อย อย่าไปหลบตรงนั้นสิ เอ๊ะ โอ้ thank you very much สำหรับเนื้อ เรามีเนื้อหมูกินเป็นตัวแรกของซีรีส์นี้ มั้ง เอาหมูไปเผา อย่างน้อยก็ดีที่ตอนนี้เรามีอาหารเสบียงตุน เรานี่ไงกล่องแรก ที่ ไม่เราไม่ได้จะเผานี้ เผาได้ไหม ไม่ได้ อ๋อนี่ไง เผานี้ได้ แล้วหินทับอะเผาได้ไหม หินทับเผาได้ไหม ไม่ได้ ก็มีแค่ดิฟ copper deepslate กับ deepslate มัน ชอบ copper deepslate มากกว่า โอเค ตกแต่งต่อ อ่ะ ไม่ได้กดอัดอีกอะไรเนี่ย เอาเป็นว่านี่คือลายกำแพงที่เราจะใช้ ทำไมเราชอบเผลอไม่กดอัดเนี่ย เกิดอะไรขึ้นกับ my finger แต่ว่าตอนนี้เรารู้แล้วว่าเราจะใช้หินอะไรในการสร้างกำแพง ซึ่งนั่นก็คือหิน tuff หิน tuff หิน tuff tuff แล้วหิน tuff มีแค่นี้ เราต้องลงไปขุดใช่ไหม ใช่ นี่ อ๋อ เลยเลยเลย เดินเลย เดินเลย เอาหินทับยัดเข้าไป เราต้องการอันนี้อีกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อีกประมาณห้า หนึ่ง เกินมาหนึ่งไม่เป็นไร เอามาใส่ด้านนี้ นับว่าสวยงามมากเลยสำหรับหินทับนี่ เยี่ยมในการตกแต่งไปอีกหนึ่ง ปุ๊บปุ๊บ หินทับหมดอะแต่ว่า diorite ก็สวยนะ แต่ไม่เป็นไรเราใช้ tuff นี่แหละ ได้เวลาลงไปขุด tuff นี่จะเป็นครั้งแรกที่เราใช้ tuff ที่เราเห็นคุณค่าของ tuff คือปกติเราไม่ชอบใช้ tuff เพราะว่าอะไรไม่รู้ อันนี้หินอะไรเนี่ย andesite ขอลองเอา andesite ไปดูหน่อยสิว่า andesite มัน ดูดีไหม ตอนนี้คือยุคของการทดลองว่าหินอันไหนมันดูสวยงามเมื่อใช้ stone ครับ แล้วก็วิ่งอีกใจ ขอดูหน่อยไซ andesite อยู่ไหน อย่าบอกนะว่าไม่ได้เก็บมา ไหนวะ ไม่เป็นไรช่างมันเถอะ เอาเป็นว่าเราใช้ tuff นั่นแหละ กลับลงไปมา เนาะ โอ้ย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  ช่างยาวนานเหลือเกิน หิน tuff อยู่ไหน I want tuff ถ้าจะไม่ผิด tuff มันอยู่ลึกกว่านี้เนาะ ลึกกว่าแบบข้อสุดยอดเลย แปลว่าเราต้องลงไปในนี้เหรอ เสียงถ้ำ เอ๊ะ เราขอ นี่ปิดกั้นน้ำ ปิดกั้นน้ำ ขอท็อตเนี่ย ลงถ้ำไม่เอาทอชมาแต่ไม่เป็นไร เรา craft stick ได้ ปึ๊บปึ๊บปุ๊บปุ๊บปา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 โอเค ชืด ได้เวลาลงไปสำรวจในที่ที่ถูกปิดตายไปหนึ่งคลิป โอ้โห โคตรมืดเลย มืดมาก อย่างกับ อุ๊ย นี่ไง หินทับ เยี่ยมมาก เราขุดลงไปลึกขนาดไหนนี่ เฮ้ย อันนี้ยังมีทอชที่ยังมีชีวิตรอดอยู่ แต่ส่วนใหญ่ก็หายไปหมดแล้วเพราะน้ำ เฮ้ย มีซอมบี้ โฮลี่ชี่ เราได้ยินเสียง โอเค ไม่มีอะไร แล้วเมื่อกี้เสียง มาจากไหนเนี่ย โอเค ได้เวลาฟาร์มหินทับแล้ว ปุ๊บ ปุ๊บ เอาล่ะจำนวนหินทับ64ก้อนนี่ก็น่าจะเพียงพอแล้วล่ะมั้ง ไป ขึ้นไปด้วยความ เชื่องช้า อะไรกันเนี่ย เราเล่นมาเป็นวันที่13จริงๆเราขุดหินทับตรงนี้ก็ได้นะ แต่ว่าเราต้องการไปเปิดไฟส่วนตรงนี้ เดี๋ยวค่อยไปแล้วกัน จะมันเถอะ ไป รีบขึ้นไป ช้าซะจริงเจียว ตรงนี้จะเป็นถ้ำ ที่เราควรไปส่วนอีกทางก็ไม่จำเป็นต้องไปก็ได้ ทางที่ไปดิฟสเลกแล้วก็ไปเจอหินเบดล็อก แล้วก็ไม่เจอเพชร นี่เดินมานานแล้วนะเนี่ย ในที่สุดก็เดินมาถึง แล้วหลังจากนั้นก็ยัดหินทับลงไปแล้วก็เอา ขาดอีกสอง แล้วก็ อันนี้1 2แล้วหลังจากนั้นก็ปืบสอง ปืบแล้วก็ปืบปืบแล้วก็ปืบ เฮ้ยอันนี้พอดีมาก เราก็จะเอาอันนี้เป็น ประมาณนี้มั้ง เดี๋ยวเอาของเคลียร์ของแป๊บหนึ่ง แล้วก็ ทำแบบเดิม อิชอิชอิช อิชอิชอิช ขาดอีกบล็อกหนึ่ง ก็ เอาทับมาปึ๊บ แล้วก็1 2 3 ปึ๊บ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  แล้วก็ปึ๊บแล้วก็ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ โอ้ เยี่ยมยอด เราแปลงกลับไม่ได้ช่างมันเถอะ แล้วหลังจากนั้นก็ด้านบน เราจะใช้ดิสเลตแล้วกันสำหรับด้านบนเนี่ย เราอาจจะยังไม่ขนกล่องมาก็ได้นะ เพราะขี้เกียจมันนานมาก เราจะทำตอนเบื้องหลัง ไม่ ทำตอนหลังคลิป หลังไมค์ ไอ้ช่างมันเถอะ ไม่รู้มันจะเรียกอะไร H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  เอ ไว้ว่า ห้องเก็บของเสร็จเรียบร้อย จบ บาย